พามาชมชุดเครื่องตั้งศูนย์นะคะ พร้อมสะพานค่ะ ตัวนี้เป็นสะพานวางพื้นนะคะ เป็นริฟท์กรรไกรค่ะ ยกได้2 step บนล่างนะคะ ตัวนี้ step ที่ 2 สามารถยกรถลอยได้เลยนะคะ ถอดได้4ล้อเลย พร้อมกันนะคะ สะพานยาว 4.5 เมตรค่ะ รับน้ำหนักได้ 4 ตันนะคะ แบรนด์ POSHTOOL ค่ะ สินค้าคุณภาพใช้งานดีใช้งานเลิศนะคะ มาพร้อมกับตู้ควบคุม ตู้ control นะคะ ใช้ไฟฟ้าและลมค่ะ เครื่องตั้งศูนย์เองนะคะ ก็ระบบภาษาไทย 2 หน้าจอบนล่างนะคะ จอ 32 นิ้ว ข้างล่าง 19 นิ้วค่ะ ไมโครไฟเบอร์อย่างดีนะคะ ตัว target จับล้อ ส่วนตัวเลนส์กล้องนะคะ เป็น 3D 3 มิติเลยค่ะ นี่เลย โปรแกรมทันสมัยใช้งานง่ายนะคะ สามารถอัปเดตรุ่นรถได้นะคะ ทุกปีเลย นี่นะคะ บริษัท POSHTOOL นะคะ ติดตั้งสอนการใช้งานให้ฟรี มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ จากแบรนด์ POSHTOOL ค่ะ